วันนี้นะครับไม่ได้อยากมาอะไรเลยแต่
ผมเป็น Auto Glam ครับ
เฮ้ยไม่ใช่เบนซ์เขาบอกว่า พี่นนท์มาเที่ยวสนามปทุมสปีดเวย์หน่อยได้ไหม
ใช่เห็นแอคทำเป็นขับฉลามติ้งนู่นนี่นั่น
เออ
เลยชวนพี่นนท์มาลองของจริง
อ่าเขาบอกว่าผมในของจริงหรือเปล่าแบบ
ไอ้
พามานั่งรถ drift หน่อยดิอ่าพันมาแล้วยางเส้นละไหร่
พันม้า เส้นละ
สามพัน
สามพัน
เมื่อกี้นั่งไปสองรอบ
หมดหมดไม่ถึงสามนาที
ของเล่นคนรวยครับวันนี้
ใช่ครับผม
ก็ไม่ได้มีอะไรมากเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์แล้วกันพาพี่พี่น้องมาชม
เล่นแบบสุลต่าน
อ่ะสไตล์สุลต่านแต่ไม่ใช่รถเราแล้วบอกกันเป็นรถของพี่เกียร์คนโน้นเดี๋ยวเราพาไปรู้จัก
ใช่ครับ เฮ้ยได้ข่าวพี่นนท์จะลองลองขับแล้ววันนี้
กัดเบนซ์ให้พี่ขับปะล่ะ
อ่าต้องงั้นอยู่แล้ว
อ่าถ้าเบนซ์ให้พี่ขับพี่ก็ขับ
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่เราไม่ใช่รถเราใช่ไหม
ใช่ เต็มระบบเต็มระบบ
รถยืม
อย่างปั่นรถอะไรขับดีสุด
รถยืม
รถเพื่อน
ใจดีอยู่แล้ว
มากับทีม overdrive
อ่ามี overdrive
ใช่ครับผม
อ่าสปอนเซอร์เขาเนี่ย overdrive นะครับไปเดี๋ยวไปลองกันครับ ฟิล์มจริงๆวันนี้ผมมาอยากอยู่บ้านด้วย
ครับผม
แต่ผมไม่มามันมีคนงอน
ใครล่ะครับ
แล้ว เอาเอาตรงนั้นพูดแบบนี้กูผิดอีกแล้ว
คือ คือไม่มามันผมงอน
ไม่ได้พี่เรามันคือครอบครัวเหมือนโดมินิกโตเรโต้นี่โดมินิกไง
หรอ เอออ๋อคนในครอบครัว
นี่
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้ ตอนนี้ ฉลองให้กับครอบครัว ฉลอง
เห็นไหมตัดผมเหมือนโดมินิกอะ
อ๋อ เออนี่ไม่ดอมนี่หว่าเนี่ย
เอ้ นี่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 พอพอ
พอตาพอ
พอพอ
เออ
ตายแล้ว
ตอน อันนี้อะไร
ผ่าน
อ๋อหาดอันนี้หาด
ผ่าน
หาด
โอ้ตายแล้ว
ก็คือ ผมอะผมอยากผมอยากทำงาน
อ่า
ผมอยาก
คนเรามีงานมีการพี่
ใช่ผมอยากทำงาน
อ่าผมก็จะอยู่ตัดคลิปที่บ้าน
ใช่
อยากเปิดกล้องวงจรปิดที่บ้านเนี่ยไปรับเข้าไปรับผมสองรอบ
ถ้าป๋าโตดูอยู่ยังไงก็อบรมลูกให้ด้วยนะ
ด่าผมอะสิผมก็รับมันอ่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพา บีมจะพาเราไป test รถ drift กันนะเว้ย
ครับผมไปครับ
เลือกเออ ขาไป
under ครับ
เลยกลวยไปเยอะๆก็ได้ เพราะว่าพอกลัวชนกลวยปุ๊บไม่กล้าเลี้ยว ให้มันเลยกลวยไปก่อนเลยแบบวุบแล้วย้อนกลับมา แกเจ้า มองตรงโน้นมองตรงโน้นมองตรงโน้น มองตรงนู้นที่ให้มองตรงนู้นก็คือมองแล้วไหลเข้าไปค่อยๆพยายามเก็บคันเร่งไว้อย่าเร่งหนักขึ้นเรื่อยๆพยายามให้คันเร่งมันนวลๆเหลือรอบไปใช้
อ๋อ อ๋อ
ให้กี่คะแนนครับอาจารย์
ตอนนี้ถ้าเกิดบทเรียนสำหรับดึงเบรกมือและโดนัทเนี่ยให้เก้าคะแนนครับ
เก้าเลยเหรอครับ
หักเรื่องคันเร่งไปคะแนน
โอ้
พี่ present รถหน่อยดิ
ครับ
อะไรนะพี่พี่ถามปีกนกคืออะไร
ปีกนก wide flap ครับ
อ่า
wide flap คือเป็นของอเมริกาใช่ไหมพี่มันโดยตรงในการ
โอ้โหรู้อีก
drift โดยเฉพาะใช่ป่ะถูกป่ะ
เออ สุดยอด
แล้วทีนี้ของพี่เขาก็สัวเถาฮะ สัวเถา
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> คือ
อ่า
งานอาหมวย
อ่า
แล้วก็เอา wide flap สามแสน
อ่าโอเค
อาหมวยก็แสนฝ่า
อ่าแต่ขับได้เหมือนกันแม่งอยู่ที่ฝีมือ
<laughs> เหมือนกัน อ่าใช่ครับเครื่องก็ได้เหมือนกันอยู่ที่ฝีมือ
อ่าโถ อ่า อันนี้เครื่องอะไรพี่
หนึ่งสองเจ
สองเจ
สองเจโบครับเทอร์โบหม้อข้าว
สองเจโบ อ่า
ครับ
อันนี้ก็เรียกอะไร
อันนี้เรียกหม้อข้าวครับ
ไม่ได้เรียกหอย
หอยเลียหอยไหมครับเลียตอนนี้ลิ้นติดเลยครับ
อ่า แดงๆเลย
หอยแดงๆเลยครับนี่
เออ อันนี้อันนี้สวิตช์อะไร
อวิก
อ่า
ปัดน้ำฝนนี่ครับ
เอาดีๆ
นี่มาปัด
เอาจริงเหรอ เอาดีๆเผื่อคนก็ดูอยู่
ตัดไฟครับตัดไฟ
เพราะว่า
เพราะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุ
อืม
safety ทาง safety ก็ต้องเข้าไปกดให้มันตัดตัดไฟเพื่อรถชนไฟลุก
อ๋อ อ่ามันเป็นกฎ มันเป็นกฎของ
เป็นกฎ เอฟ ไอเอ
เอฟไอ เอ เหมือนคุณนักแข่งยังไงก็ไม่รู้ ยังฝันนะ ทั้งหมดตอนนี้สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดคันสิบสองคัน สุดจัด เบนซ์จริงๆเราเราไม่มีโอกาสมาขับฟรีๆอย่างนี้ได้นะหาหายากนะใช่ครับ
ยากครับยาก
ยากนะ
มาแบบงงๆ
มาแบบงงๆต้องขอบคุณพี่เกียร์กับ
พี่กอง
พี่ก้องอ่าแล้วก็พี่ฟิล์มเนี่ยพี่ฟิล์ม
ใช่
เสียวอ่ะพี่เอฟ เสียวอ่ะ เดี๋ยวเราจะมา เสี่ยงเสี่ยงอะไรกันดี
เสียง drift ครับ drift drift
เสี่ยงดิฟ
มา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 
ยังไงอ่ะ
ยืนตรงนี้ยืนตรงไหนก็ได้ยืนเฉยเฉยยืนเฉย
ก็คือ
ทำไมมันง่ายจัง
ปกติเราเห็นแต่พิตตี้เขายืนใช่ไหมไอ้เหี้ยวันนี้แม่งเสียวจริง
สองสองเดือยสองเดือย
สอง
สองเดือยมายืน
แม่งเสียวอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
คือเราต้องไว้ใจเขาจริงนะ
ใช่ใช่
เออ
โอ้ยเดือยเกือบขาดเลยครับ
ปกติมีแต่พิตตี้ครับเว้นทหารเชียร์
ใช่
ไอเรานี่จะชนเชียร์ ครับ
พี่จะสอนก่อนว่าเอ้ยทำยังไงปุ๊บแล้วก็สลับที่คุณนนท์ไปขับแล้วก็ จอมเป็นคนนั่งไปด้วย
อ่ะได้
ครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับพี่
เอาเอาให้โดนัทให้เป็นนะ
ได้ครับ
ก็คือเขาจะพาผมไปลองขับ
พี่จอมนะครับพี่นนท์
ครับผมอ่ะ อันนี้คือจะโดนัทให้ผมดูก่อน
ได้ครับ
ก็คือเขาจะให้เราลองขับด้วยเป็นไง สุดจัดนะครับผม
ก็คือปกติแล้วถ้าร่างกายพี่โดยโดยสัญชาตญาณนะถ้าตูดมันออกไงพี่ต้องคืนพวงมาลัยอยู่แล้วถูกไหมครับแต่หลักการ
ครับ
drift เนี่ยมันคือทำต่างกันเลยพี่แต่แค่เราแค่ประคองมันไว้ แค่เนี่ยโดนัทเนี่ยคือถ้าเราล็อกทุกอย่างถูกต้องอ่ะเราไม่ต้องทำอะไรเลยพี่เราจะจับอย่างเงี้ย
อืม
เออ เราประคองพวงมาลัยนิดเดียวอย่างเดียว
อ่ะเรียนรู้ก่อนแล้วกัน
นี่การเริ่มต้นนะพี่จะหักขวาไว้ อย่างงี้แล้วก็ double แล้วชักชักออกเลยพี่ ประมาณนี้ครับพี่
โห
เราแค่
แรงมาก
ความจริงแล้วอ่ะมันยากแค่ตอนแรกสุดพี่พอรถมันมีอาการแล้วเลี้ยงมันได้แล้วทีนี้เราแค่คุมมันอย่างเดียวเลยพี่
โอเค
ให้ให้คิดอีกอย่างหนึ่งว่าเหมือนเรามาเครียดจากเรื่องงานมาผมก็เป็นอย่างเงี้ยเครียดจากเรื่องงานมาแล้วมาระบายลม
อันนี้ไม่ต้องยุ่งเลยใช่ไหมเบรก
ใช่ครับ
เกียร์เดียว
ใช่ครับเกียร์หนึ่งเกียร์เดียวเลยหักพวงมาลัยขวาไว้หน่อยพี่ เมื่อกี้รถมันจะออกไปทางปูหน่อยเพราะว่าเพราะว่าพี่ใช้คันเร่งเยอะเกิน
อ๋อ
เมื่อกี้พี่ฟังเสียงรอบเครื่องผมนี่ของเรื่องผมจะเออ เมื่อกี้พี่
อ๋อ
มันจะไม่ไปพี่เพราะมันจะปั่นอยู่กับที่เลยนี่พี่ต้องเลี้ยงแบบให้มันเสียงแบบเออ
อ๋อผมอาจจะไม่ชินคันเร่งด้วย
ใช่ครับแล้วเราค่อยเราเราไม่ได้ล็อกไว้อย่างงี้พี่เราจะแบบนวดนวดมันหน่อย นวดนวดนวดพวงมาลัยก็นวดนวดหน่อยพวงมาลัยพี่ก็จับไว้อย่างงี้เลยพี่ประคองอย่างงี้
โอเค โอเค ขออีกที
ทุกอย่างคือการนวดมันหมดเลยพี่ ยัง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  ถูกแล้วพี่เพิ่มกว่านี้อีกนิดนึงเพิ่มกว่านี้อีกนิดนึงเมื่อกี้ถูกเลยพี่ สวยครับพี่ นี่คือวิธีที่ถูกต้องเลยครับ โอ้ยพี่
โอเค
ถามว่าไม่เคยขับจริงไหมเนี่ย
ไม่เคยครั้งนี้ครั้งแรกเลย
แสดงว่าพี่เข้าใจเข้าใจหลักการของมันแล้ว
ก็ที่บอกแหละว่าให้ให้เบายกคันเร่งหน่อยแล้วก็เหมือนประคองตรงนี้ ตอนแรกอาจจะอ่านคันเร่งไม่ออกกับรอบเครื่องแล้วก็พวงมาลัยด้วยแหละ
ใช่ พอพี่เริ่มรู้สึกแล้วพี่เริ่มรู้แล้วว่าจะต้องไปยังไงต้องจูนยังไงแล้ว
อ่ารู้สึกว่าเข้าใจ เออมันมันใช้อย่างที่บอกเลย ไม่ได้ใช้ความรู้เอ้ยไม่ได้ใช้จินตนาการแต่ใช้ความรู้สึกในการขับอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับเหมือนตอนนี้ในสามคนมีพี่เบนซ์พี่ยิ้มพี่นนท์พี่อะเร็วสุด
ก็
เขาเพิ่งได้กันเมื่อกี้นี่เองพี่ สุดยอดไหมพี่
แล้ว ขอบคุณครับจับเรือจับเรือสุดยอด เขาบอกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะครับ ขอบคุณขอบคุณมากๆ
ทำไมเก่งจังอะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณขอบคุณทุกคนเลยฮะ
ครับ
ไม่ขอบคุณผมเหรอครับ
ไม่ครับ
เขาว่าเขาว่าเป็นเร็วกว่าพี่อีก
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มัน
สองรอบได้เลย
รถมันขับแบบรถมัน auto เออ
ได้
คือถ้าเป็น New Gen ก็แนะนำ step ประมาณนี้แหละครับแข่งได้เลยเล่นก็ได้แข่งก็ได้
ตอนมันอยู่ในพอเรารู้ว่าคันเร่งมันอ่ามันประมาณไหนรอบเครื่องเท่าไหร่มันรู้สึกว่าคุมง่ายเลย
คือพอเป็น สองร้อย เอส เอ็กซ์ แบบแบบพี่กับพี่เกียร์ใช้เนี่ยมันรถมันจะสั้นกว่าพอรถสั้นกว่าทุกอย่างมันจะไวกว่านึกออกภาพเราพูดว่าเก้านาฬิกาฝั่งนี้สามนาฬิกาฝั่งนี้ต้องการให้ท้ายจากเก้านาฬิกามาสามนาฬิกา รถสั้นกว่าเป็นรอบวงที่สั้นกว่าเพราะนั้นเดินสั้นกว่ามันก็จะเร็วกว่าแต่พอเป็น
อ๋อใช่ถูกถูกถูก
Cefiro ยาวกว่ามันพลิกแล้วคุณนนท์เวลาคิดยาวอ่าเพราะเวลาเราตั้งช่วงล่าง
เอสามหนึ่งมันยาวกว่าอืม
เอ สามสิบเอ็ด ให้มือใหม่ขับเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายแล้วมีเวลาคิดเยอะ
อ๋ออ่าเข้าใจก็เหมือนมันแต่งได้ได้มากกว่า
มันจะแต่งได้เวลามันออกเราจะรู้สึกเร็วจะมีเวลาคิดเยอะส
อ่า อ่าไม่ไวเท่าของพี่
บายๆอะไรเงี้ยครับ ไม่ไวเท่าไม่ไวเท่าใช่ใช่คือสูตรล้อของรถใน
ของพี่นี่ไวเลย
overdrive เนี่ยก็จะเป็นแบบเราจะตัดเฉพาะคนเหมือนตัดสูตรอะพอดีตัวนนท์ชอบขับสไตล์นี้แบบนี้พอวันหนึ่งพอถึง
อ่า อ๋อมันออกแบบได้
อ่ามันออกแบบได้ว่าเอ้ยตรงนี้นี่ตรงนี้หน่อยอย่างพี่พี่เป็นพี่เป็น setting อย่างเงี้ยพี่ไปตามพี่ก็จะมองว่าเอ้ยอย่างเงี้ยมือคุณนนท์ช้าไปเอ้ยเพิ่มรถให้มันตอบสนองขึ้นนิดนึงเออคุณนนท์คุมมือได้ละเอียดแล้วก็ปรับรถไปอีกแบบหนึ่ง
คือรถเนี่ยตามนิสัยเราเลย
ครับรถ drift ไม่มี setting ที่ดีที่สุด
แต่ที่แน่ๆมันมาก ขอบคุณครับจริงๆครับขอบคุณพี่กอง
ครับผมครับ